ถึงร้านแล้วนะครับ
เราอยู่หน้าร้านแล้วกำลังจะเข้าไปในร้านเด้อ
คืออะไร ต้องการอะไรกับชีวิต คือไม่บอกก่อนอ่ะ ไม่ได้สระผมมาด้วยนะ
นี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมากินอาหารอินเดียค่ะ เดี๋ยวดูนะว่าจะเป็นยังไง ร้านนี้อยู่แถวแถวสาทรค่ะ
ทุกคนอันนี้เป็นเมนูนะคะซินถ่ายมาให้ดูเนาะว่าเออด้านในเนี่ยจะมีเมนูอะไรบ้างนะคะ หน้าแรกก็จะเป็นเครื่องดื่มเนาะ เครื่องดื่มที่สั่งนะคะ ก็จะมีสี่อย่างด้วยกันนะคะ ก็ปักหมุดมาให้แล้วจ้า ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการเลือกแป้งนะคะ แป้งเขาก็จะแบบมีหลายอย่าง แต่ว่าที่ซินสั่งนี่คือชีสนะคะ ก็เอาไว้มากินกับเคอรี่หรือว่าแกงอะไรต่างๆนี่ค่ะ ต่อไปก็สั่งข้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าสั่งแป้งแล้วอะทุกคนก็ไม่จำเป็นต้องสั่งข้าวก็ได้นะคะ แต่ว่าซีนอยากลองก็เลยเลือกเป็นอันนี้นะจ๊ะ ต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้คือแบบ butter chicken เลยนะคะ คืออร่อยมาก อันนี้ก็ recommend นะคะ ต้องลองนะคะ แกงเขาอะถึงเครื่องมากค่ะ แล้วก็แบบเรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับจริงๆอะถ้าใครชอบกินแกงกะหรี่แนะนำให้มาลองค่ะ สิ่งที่สั่งกันต่อไปนะคะ ก็จะเป็น mutton masala แกะนะคะ ก็ตามที่ปักหมุดเลยจ้า ก็มาดูอีกสองอย่างสุดท้ายนะคะ ที่สั่งก็จะมีนี่เลยคาบับค่ะ แล้วก็มี punipuri นะคะ แต่ว่า punipuri จะไม่มีในเมนูนะคะ ก็ ลองดูในคลิปซินต่อไปได้เลยจ้า
ตากรรมนะคะ
ยังไม่ได้แนะนำเลย
อ่ะ
มาสิ
เปิดหน้าหน่อยค่ะ
อ๋อเปิดหน้าเลยอะสวัสดีค่ะ ชื่อยูนะคะ เป็นน้องพี่อิมค่ะ
เพื่อนเราเอง ยิ้มคือเพื่อนเราเอง แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อยิ้มค่ะ เป็นพี่น้องยูเนี่ย
ไม่เปิดหน้าหน่อยเหรอ
สภาพไม่ได้
คิดว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้าง
มันต้อง
อาหารที่เราจะกิน
มันต้องอร่อยแหละ มาลองอะไรที่ไม่เคยลอง
นี่เป็นไม่แน่ใจว่าคืออะไรอะแต่ว่าเขาเสิร์ฟมาให้ก่อนนะคะ นี้มาแล้ว อ่าลองดูเขาให้ชิมว่ามันจะเผ็ดไปไหม เขาจะได้แบบเพิ่มรสให้ เป็นไงเพื่อน
ชอบอันนี้
อันนี้ต่อไปจะเป็นเครื่องดื่มนะที่เราสั่งมา มันเป็นโยเกิร์ตอะ ที่ใส่อะไรด้วยไม่รู้ แล้วก็อันนี้อะไรนะ อันนี้อะไรนะ ชานมของเขาอ่ะ มันเป็นชาอินเดีย นี่นะคะ ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่า ลองดู อืม มันเหมือนโยเกิร์ตสมูทตี้อร่อยมากนะ ถ้ากินอ่ะคิดว่ามันน่าจะตัดเลี่ยนได้ดีมากมากลองดิ อร่อย ส่วนอันนี้เป็นชานมอินเดียนะคะ ก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไง อืม อารมณ์เหมือนแบบ เหมือน เก๊กฮวย เหมือนเก๊กฮวยมาก เออแต่ว่าน้ำสีมันจะแปลกๆหน่อยอร่อยดี อันนี้คือ butter chicken นะคะ แล้วก็ อันนี้คืออะไรนะ masala นะคะ
ใช้ชีสนันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็สั่งนี่ อืมอันนี้คือแพะนะคะ ต้องสำหรับใส่เนื้อ แต่ว่าอ่ะ ลองดู อืม แพะคือนุ่มมากอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ สายเนื้อต้องมา จริง จริง นี้เราก็จะมาลอง chicken butter นะคะ ลองน้ำก่อน เอาไป อืม เหมือนแกงกะหรี่แต่คือแบบ เข้าใจว่าต้นตำรับแบบอร่อยมากอ่ะ อร่อย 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 เจ้านี่นะคะ mutton ชิคเคบับค่ะ ไปค่ะ ก็กินผิดกินถูกนะคะ ไม่รู้จะกินอะไรยังไง งงไปหมด อืม อันนี้มันเหมือน อารมณ์ทอดมัน แต่ว่ามันเหมือนเป็นเนื้ออะ มันจะแบบ texture มันจะหยาบๆ อารมณ์เนื้อบดนะคะ เพื่อนบอกว่าให้จิ้มกับ ซีฟู้ด อ่ะ ลองดู เมนูนี้จะติดเค็มนิดนึง ถ้ากินกับข้าว ข้าวหมกน่าจะกำลังดี จำไม่ได้อ่ะ
มันใส่เข้าไป มันก็ต้องใส่น้ำจิ้มปะ
เอา
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ ลองชิมก่อนดิ
ต้องกินก่อน
นิ่งมาก
บอกไม่ถูกอะ บอกไม่ถูก
ช้อน อ่ะ สวยงามสำเร็จค่ะ สำเร็จบ้าอะไรแตก
ไม่สวยต้องเอาใหม่แก้ตัว
อ่ะถ่ายค่ะ คุณมาช้า คุณมาช้าค่ะ
ลงไป insert เข้าไป
ปึ๊บ
อ่า ใส่ไปค่ะ ใส่ทุกอย่าง
เย่
อันนี้ masala แพ้อันนั้นเมื่อวานอะไรนะ butter chicken อันนี้คือ
อืม
ไก่ อ๋อ
เข้าใจมันอธิบายไม่ได้ ต้องมาลอง อ่ะคนมาช้า ไปไหนมาคะ
ไปธนาคารมาค่ะ
มึงเอาเอาเข้าเข้าไปแงะดิเข้าไปแงะ
อ๋อ ไงไงเนี่ย
เออเออเอา อันเนี้ยชอบอ่ะ ชอบอ่ะ อร่อยเลย recommend recommend เสียหายทั้งหมดนะคะ ราคาดีมาก
หนึ่งพันหนึ่งร้อย
นี่ก็จบไปได้ด้วยดีนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
ไปไอคอนสยามไปซื้อไอโฟนสิบสอง
ไอคอนสยาม ไปค่ะ โอเค เดี๋ยวรอเรียกรถ คลิปต่อไปนะคะ จะพาไปไหนอีกก็รอชมดูนะคะ เออ